คุณผู้ชมครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยต้องเจอปัญหานะครับเนื่องจากว่ามีความซบเซาไม่ว่าจะเป็นปัจจัยต่างๆเกี่ยวกับการเมืองเกี่ยวกับภาวะความขัดแย้งในระดับโลกนะครับทำให้หลายๆปัจจัยรุมเร้าให้นักลงทุนเนี่ยหลายๆรายโดยเฉพาะชาวต่างชาติเนี่ยมีการถอนทุนออกจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเพื่อไปลงทุนที่อื่นแทนซึ่งตั้งแต่ต้นปี 2567 นี้จนถึงปัจจุบันเนี่ยต่างชาตินี่มีการเทขายหุ้นไทยไปแล้วมากกว่ามูลค่า 100,000 ล้านบาทปรากฏการณ์นี้นะครับทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยกลายเป็นหลายคนบอกว่าตลาดเราไม่เซ็กซี่อีกต่อไปนะครับแล้วก็หลายๆคนก็มองว่าต่อจากนี้ทิศทางจะเป็นอย่างไรเรามาค้นหาคำตอบกันนะครับและเราก็อยู่กับคุณณัฐ ตรีพูนสุขนะครับนักวิเคราะห์จากหยวนต้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิมครับ
ครับเดี๋ยวสอบถามก่อนเลยว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่ทางด้านตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีต่างชาติเทขายหุ้นไปมูลค่านับแสนล้านเนี่ยสาเหตุมันเกิดจากอะไรแล้วก็ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับคุณณัฐ
ครับผมจริงๆต้องเริ่มแบบนี้ครับจากสไลด์หน้าแรกเนี่ยที่ผมเตรียมมาจะเห็นว่าผมทำตัวของ PE ratio เนาะของแต่ละตลาดหุ้นครับมาโชว์ให้ดูกันว่าตลาดหุ้นแต่ละตลาดเนี่ย PE อยู่ที่ระดับเท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าเห็นเนี่ยตรงนี้จะเห็นว่าตลาดหุ้นไทย valuation ไม่ได้ถูกนะถึงแม้ว่าจะปรับตัวลงมาเยอะแล้วนะครับผมอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวของตลาดหุ้นไทยเนี่ยอาจจะดูไม่ได้มีความน่าสนใจสำหรับต่างชาตินะครับแต่ว่าท่านผู้ฟังที่ฟังมาถึงตรงนี้ใจเย็นๆก่อนนะครับผมไม่ได้หมายความว่าการที่ฝรั่งขายมาเรื่อยๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ปกตินะเดี๋ยวผมจะมีเล่าต่อนะครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นเพียงแค่ว่าตรงนี้ผมอยากเริ่มต้นแบบนี้ก่อนว่าตลาดหุ้นไทยไม่ได้เซ็กซี่จริงๆแล้วก็อุตสาหกรรมที่เด่นในช่วงนี้เนี่ยหนีไม่พ้นของกลุ่ม AI นะครับประเทศไทยเราเองเนี่ยก็ไม่ได้มีกลุ่ม AI ตรงนี้ด้วยครับ
คือมี2 keyword สำคัญเนาะคือ1ตลาดหุ้นไทยเราไม่เซ็กซี่อันที่2คือกลุ่มบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นเราเป็นกลุ่มบริษัทที่ไม่ได้อาจจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มเป้าหมายที่เขามีการเติบโตในระดับสากลถูกไหมฮะคุณณัฐ
ใช่ใช้คำว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่ม New S Curve ละกันครับ
ตลาดหุ้นเราเนี่ยอยู่ในราคาที่คล้ายๆกับใกล้ๆกับในหลายๆประเทศในระดับโลกถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับจริงๆคือถ้าดูเนี่ยประเทศที่แพงกว่าเราเนี่ยมีแค่4ประเทศนะมีแค่ S&P 500 นิเกอิอินเดียแล้วก็ไต้หวันซึ่ง S&P 500 ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าสหรัฐเขาเป็น leader ในตัวของ AI นะครับผมนิเกอิหรือญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาก็มีเรื่องของการฟื้นตัวของภาคการส่งออกนะครับแล้วก็ค่าเงินเยนที่อ่อนค่าก็ได้ประโยชน์สำหรับเขาแต่ญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะ remark ไว้นิดนึงว่าเป็นประเทศเฉพาะนะที่ค่าเงินในประเทศเขาอ่อนเนี่ยจะเป็นบวกกับหุ้นนะครับอินเดียทุกคนรู้ดีเลย GDP โตดีมากนะครับมีแนวโน้มโตต่อเนื่องไต้หวันมี TSMC เนี่ยเป็นผู้ผลิตตัวของเซมิคอนดักเตอร์ตัวชิปนะครับเบอร์หนึ่งของโลกนะครับดังนั้นไม่แปลกที่เขาจะแพงแล้วเราล่ะเรามาอยู่ตรงนี้เราไม่ได้มีจุดเด่นอะไรอาจจะไม่ได้แพงเท่าเขาแต่ว่าไม่ได้ถูกละกันผมใช้คำนี้ละกันครับ
พอเราพูดถึงประเทศไหนเราจะมองถึงความโดดเด่นของประเทศนั้นแต่พอมองถึงไทยเราอาจจะนึกเรื่องของความโดดเด่นไม่ออกขนาดนั้นถูกไหมฮะเรื่องที่2เนี่ยปัญหาเรื่อง short selling ปัญหาเรื่อง robot trading เรื่องนี้เป็นเรื่องปัจจัยสำคัญไหมครับที่ทำให้นักลงทุนต่างชาติเขารู้สึกว่าไม่น่าไว้วางใจ
จริงๆอันเนี้ยผมว่าสำคัญมากแล้วก็ผมอาจจะขอแก้คำนิดนึงคุณจิมผม
ครับ
ขอเปลี่ยนจากคำว่าต่างชาติไม่สนใจเพราะ robot เปลี่ยนมาเป็นว่าต่างชาติใช้ robot มาทำร้ายประเทศไทยแล้วกัน ผมเริ่มเกริ่นแบบนี้ก่อนคือเมื่อกี้ผมบอกไปว่าตลาดหุ้นไทยอ่ะไม่เซ็กซี่แต่ว่าลองดูจากสไลด์ที่2นะครับที่ผมเตรียมมาสไลด์ที่2เนี่ยเป็นตัวของตลาดหุ้นเกาหลีผมเกริ่นแบบนี้ก่อนตลาดหุ้นเกาหลีเนี่ยเป็นตลาดที่ผมชอบมากที่สุดในปีนี้นะครับแล้วก็เบอร์2เนี่ยเป็นเวียดนามเหตุผลที่ผมชอบเกาหลีเนี่ยเป็นเพราะว่า1คือ valuation เขาถูกครับคือ PE เขาถูกมาก 2 เลยเนี่ยคือเขาเป็นผู้ผลิตตัวของ RAM ที่เป็น High Tech คือคุณจิมนึกออกไหมครับ พอ AI มันมาเดี๋ยวมันจะต้องเปลี่ยน gadget กันใช่ไหมครับ เปลี่ยนโทรศัพท์เปลี่ยนคอมพิวเตอร์ และแน่นอนว่า RAM ขั้นสูงเนี่ยจะเป็นตัวสำคัญเลยนะครับในการผลิตในโลกนี้ครับผู้ผลิต RAM ที่มันเป็นตัว High Tech เนี่ยที่ครอง Market Share หลักๆมี 3 บริษัทนะครับมีตัวของ
อืม
Samsung Electronics SK Hynix แล้วก็ตัวของ Micron 2บริษัทแรกเนี่ยอยู่ในเกาหลีใต้ Micron อยู่ในสหรัฐนะครับดังนั้นแน่นอนแหละว่าผู้ผลิต RAM รายสำคัญเนี่ยก็จะอยู่ที่เกาหลีใต้แล้ว Market Cap อะครับหรือขนาดของบริษัทเมื่อเทียบกับตัวของตลาดหุ้นของเกาหลีเนี่ยสองบริษัทนี้ใหญ่เป็นเบอร์ต้นๆดังนั้นผมก็เลยชอบเกาหลีทีนี้ย้อนไปครับดูจากกราฟที่ผมโชว์ในตัวของสไลด์ที่2นะครับผมจะมีขีดไว้ว่ามีการประกาศห้ามทำ
ครับ
short selling จะเห็นว่าก่อนประกาศนะครับเกาหลีเนี่ยปรับตัวลงไปแรงมากๆลงมาตลอดถามว่าลงมาเนี่ยมันถูกขนาดไหนดูที่สไลด์ที่3ข้อมูลอันนี้ครับเป็นข้อมูลณวันที่28ตุลาคมตอนนั้นเนี่ยผมใช้ไป
อืม
present เหมือนกันว่าโอเคตลาดหุ้นไทยไม่ถูกนะแต่ว่ามีมุมให้ลงทุนนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมเอามาครั้งนี้ผมอยากให้ดูตัวของเกาหลีใต้นะครับเกาหลีใต้เนี่ย
ครับ
PE ปี 2023 อยู่ที่ 12.9 เท่าแต่ตอนนั้นน่ะที่ผมทำอ่ะคือมันปลายปีละเวลานักลงทุนลงทุนนะครับเขาจะมองไปอนาคตเขาจะมองไป 2024 ซึ่ง 2024 เนี่ย PE ของเกาหลีใต้อยู่ที่ 8.6 เท่าผมตีความง่ายๆว่ากำไรใช้ เอากำไร 8 หรือ 9 ปีเนี่ยมาบวกรวมกันได้เท่ากับมูลค่าของบริษัทแล้วนะถือว่าถูกมากแล้วนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเกาหลีใต้ไม่ได้มีการแบน short selling จริงๆเนี่ย PE มันลงไปถึง 8-9 เท่าเนี่ยมันจะขึ้นมาได้หรือเปล่า robot เขา short จนแบบไม่ได้สนใจเรื่องของมูลค่าเท่าไหร่โอเคนะวันนี้ผมย้อนกลับมาที่ไทยนิดนึงณวันนี้ valuation เราอะ14 เท่าไม่ได้ถูกแต่เราจะรอเหรอเราจะรอให้เขา
ครับ
short ตลาดหุ้นไทยไปจน PE ต่ำกว่า10 เท่าแบบนี้ผมก็คิดว่ามันไม่ถูกต้องเท่าไหร่ครับ
การที่ไทยเราก็ออกมาตรการต่างๆในการห้าม robot trade มองว่าในอนาคตที่เขากำลังจะมียาแรงเกิดขึ้นขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยคิดว่าจะดีขึ้นไหมฮะในทิศทางต่อจากนี้
ผมเกริ่นนิดนึงคือเกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์ที่เข้ามาควบคุมเนี่ยอย่างแรกเลยที่เราจะเห็นกันได้ชัดคือวันที่1กรกฎาคมคือเรื่องของการทำ uptick rule การทำ uptick rule หมายความว่าถ้าคนจะ short เนี่ยไม่สามารถโยนซ้ายไม่สามารถโยน bid ต้องตั้ง offer รอนะครับแต่ส่วนตัวลึกๆเนี่ยผมหวังแล้วกันผมหวังว่ามันจะช่วยได้นะครับแต่ว่ามันยังมีช่องอยู่ครับคุณจิมคือเราอาจจะไม่ได้สามารถตรวจสอบได้ด้วยซ้ำว่าการขายหุ้นของต่างชาติเนี่ยเป็นการ short sell หรือเป็นการเอาหุ้นมาขายหรือเป็นการทำเป็นการขายลอยๆขึ้นมาผมไม่ได้บอกว่าต่างชาติทำ naked short นะบอกว่าเราอ่ะไม่รู้ว่าเขาทำหรือไม่ทำแล้วกันนะครับดังนั้นมันยังมีความเป็นไปได้อยู่ที่จะมีแรงขายเข้ามานะครับนอกจากนี้เลยเนี่ยคือผมอยากโชว์อีกหนึ่งสไลด์ครับสไลด์ที่4เองเนี่ยผมทำมาเป็นตัวของสัดส่วนเเม็ดเงินการลงทุน
ครับ อืม
คือเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องของ valuation มันก็จะมีคนสงสัยคุณจิมว่าแต่ถ้าหุ้นมันถูกจริง แล้วมันลงมาลึกจริงอ่ะเดี๋ยวมันต้องมีแรงซื้อเข้ามาสิ คน short อ่ะ short ไปเลยเดี๋ยวคนซื้อได้ซื้อของราคาถูก แต่ถ้าเกิดใครที่เคยทำค้าขายหรือใครเคยเล่น Ragnarok ก็ได้
ครับ
นะครับ คนที่มีเม็ดเงินเยอะๆอ่ะเขาสามารถ manipulate ตลาดได้อยู่ละ คือมากว้านซื้อหรือมากว้านขายมาทุบขายอ๋อผมนึกออกละ ลองนึกถึงลาบูบู วันนี้นะ ถ้าสมมติว่าผมอะมีเม็ดเงินจำนวนมากเลย ผมอยากให้ลาบูบูลง ผมไปกว้านซื้อลาบูบูทั้งตลาดเลย แล้วผมเอามาโยนขายถูกๆ คนที่ติดข้างบนล่ะ คนที่ต้นทุนข้างบนทำไง เขาก็ต้องยอมขายขาดใช่ไหมคุณจิม
ลอย ครับใช่ครับ
แบบนั้นแหละมันคือประเด็น แล้วจากสไลด์หน้าที่4อะครับ ผมเอาสัดส่วนมาให้ดูว่าตัวของ อัลกอริทึมเทรดอะ
ครับ
สัดส่วนเป็น 41% ของมูลค่าการซื้อขายต่อวันแล้วนะ แล้วด
อืมู
ที่สไลด์ขวาดูที่กราฟขวาครับ จะเห็นว่าสัดส่วนมูลค่าการซื้อขายมันลดลงเรื่อยๆด้วยนะสำหรับตลาดหุ้นไทย ผมอะเชื่อในเรื่องของ robot trade ผมว่าในระยะยาวอะยังไงก็ต้องมี
ครับ
ผมเชื่อใน short selling ว่ามันควรที่จะมี แต่ผมเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าตลาดเราอ่ะอาจจะยังไม่ได้ไปอยู่ในจุดที่สามารถเปิดเสรีได้ขนาดนั้น เพราะมูลค่าการซื้อขายที่ลดลงไปแบบมีนัยสำคัญ ถ้าปล่อยไปแบบนี้ครับคุณจิมสุดท้ายแล้วเนี่ยมูลค่าการซื้อขายไม่เหลือแน่
ถ้าในอนาคตตลาดของเรามีเต็มไปด้วยการ robot trade แล้วก็ short selling มากๆมันจะเป็นยังไงครับคุณนัท
ผมคิดว่าจะเป็นเหมือนตลาดสิงคโปร์คุณจิม
ครับ
ไม่มีคนเทรดละรายย่อยไม่เทรด valuation ของหุ้นจะถูกมาก เงินปันผลจะสูงมาก ถ้านักลงทุนฟังเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนี่ แต่มองอีกมุมนึงนะ คือหนึ่งเลยเนี่ยจะมีพนักงานตกงานจำนวนมาก สองเลยเนี่ยคือถ้าเกิดใครเคยศึกษาตลาดหุ้นแบบลง detail เนี่ยจะรู้ว่าการที่ตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นเนี่ยมันส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจ คือคนกล้าเอาเงินมาจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้น
อืม อืม
เราภาพถึงตอนตลาดคริปโตคุณจิม
อืม
ตอนคริปโตขึ้นแรงๆเนี่ยราคารถแพงๆรถหรูราคานาฬิกาปรับตัวขึ้นสูงหมดเลย เพราะคนกล้าจับจ่ายใช้สอยเงิน
อืม
ในทางตรงกันข้ามเลยนะ เราลองนึกภาพว่าตอนนั้นเรากล้าใช้เงินอ่ะ แล้วถ้าเกิดคนที่ลงทุนอยู่แล้วขาดทุนเยอะๆอ่ะเขาก็จะไม่กล้าใช้เงินเศรษฐกิจมันก็จะหดตัว คือมันกระทบกันเป็นลูกโซ่ครับ แล้วก็3เลยเนี่ย บริษัทที่จะระดมทุนเข้ามาในตลาดเขาจะรู้สึกไม่อยากเอาเข้ามาในตลาดละ เขาไปกู้ธนาคารก็ได้ เพราะว่าต้นทุนทางการเงินอ่ะมันใกล้ๆกันละ โอกาสที่ได้มันไม่ได้ต่างกันมากละ ผมอยากฝากตรงนี้ไว้เหมือนกันครับคุณจิม
ทีนี้เมื่อเรามองไปถึงเรื่องราวของการเมืองล่ะ คือหลายๆฝ่ายก็บอกว่าช่วงนี้การเมืองไทยเราไม่นิ่งเลย โดยเฉพาะมันมี4คดีใหญ่เมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยนักลงทุนต่างชาติถอนเงินออกดีกว่า อันนี้เกี่ยวไหม
เกี่ยวแน่นอน เกี่ยว 100% คือต้องยอมรับว่าปัจจัย fundamental ของประเทศไทยเราอ่ะก็ไม่ได้ดีด้วยนะตอนนี้ โอเค มีทั้งเรื่องการเมืองที่ไม่นิ่งสักที ทั้งที่เลือกตั้งมาแล้วนะครับผม แล้วก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะนิ่งเมื่อไหร่ด้วย อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งสำคัญเหมือนกันครับ แต่ว่าผมอยาก revise นิดนึงแล้วกัน อยากย้ำนิดนึงว่าเราจะรอให้ ต่างชาติเนี่ยเขาทุบหุ้นไทยเราจนลงไปเหลือ PE ต่ำ10หรือเปล่านะครับแล้วก็อยากเล่าคุณจิมแบบนี้ครับว่าวิธีการขายของนักลงทุนต่างชาติอะคุณจิมทุกคนอะที่ตามตลาดหุ้นอยู่จะสงสัยว่าเอ๊ะต่างชาติเขาเอาหุ้นที่ไหนมาขายเยอะแยะตอนซื้อเนี่ยซื้อไปน่าจะราวๆสัก300,000
อืม
ล้านย้อนไปไกลมากเลยนะครับขายมาเนี่ยไม่หมดสักทีน่าจะขายเกินไปเยอะมากแล้วด้วย
อืม
นะครับผมแชร์แบบนี้ว่ามันมีทริคอย่างหนึ่งผมไม่กล้าฟันธงว่าเขาทำไหมแต่มันเป็นไปได้แล้วกันคุณจิมสมมุติว่าตอนเช้าตื่นมานะผมเห็นหุ้น A ราคา100บาทผมไปยืมหุ้นมา10หุ้นมาขายทุบลงไปเลยเพราะว่าผมครองส่วนแบ่งการตลาดไป 40% ละผมขายทีเนี่ยตลาดมันสะเทือนแน่นอนราคาหุ้นมันก็จะลงมา พอปิดเย็นผมซื้อคืน10หุ้นเหมือนกันนะครับราคาสมมุติว่าราคาลงจาก100ไปเหลือ90
ครับ
ผมซื้อคืนผมใช้เงิน900
อืม
จะเป็น net sell อยู่ที่100บาทถูกไหมคุณจิม
ใช่ครับ
แต่หุ้นผมไม่ได้หายไปเลยนะผมก็เอาหุ้นมาไปคืนเขาเหมือนเดิมซึ่งเขาทำวนแบบนี้คุณจิมเขาก็ทำวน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 ไปเรื่อยๆดังนั้นต่างชาติจะขายได้แบบ
อืม
unlimited เลยเม็ดเงินเม็ดใหญ่ๆเข้ามาซื้อหุ้นตัวนั้นอ่ะมาสู้กับตัวของต่างชาติ
อืม
ซึ่งผมเชื่อว่าคงไม่มีใครกล้าสู้นะ
มันมีภาพสะท้อนยังไงว่าพอการเมืองไม่นิ่งปุ๊บแล้ว ความเชื่อมั่นมันร่วงเลยเรามีภาพสะท้อนมาจากอะไรดัชนีชี้วัดมันคือส่วนไหนฮะว่า
จริง
ตลาดตอบสนองเรื่องนี้
ครับจริงๆอาจจะไม่ได้มีดัชนีชี้วัดที่ชัดเจนคุณจิมแต่ว่าเราสังเกตจากหุ้นกลุ่มที่ลิงก์ไปกับการเมืองก็ได้อย่างเช่นตัวของรับเหมานะครับรับเหมาเองเนี่ยก็
อืม
laggard ไปเลยก็คือหุ้นเนี่ยอ่อนตัวลงมาแล้วนิ่งไปเลยทั้งที่เรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณเนี่ยน่าจะเป็นจุดเด่นในปีนี้เพราะว่าต้องมีการเร่งเบิกจ่ายเนาะระยะเวลามันสั้นลงนะครับแต่กลายเป็นว่าคนก็ไม่กล้าเล่นกลุ่มรับเหมาไปนะครับผมตรงนี้ก็สะท้อนค่อนข้างชัดครับว่าการเมืองเนี่ยมากระทบกับเรื่องของประเด็นการลงทุนพอสมควรเหมือนกันครับอย่างไรก็ดีผมยังเชื่อว่าโอกาสการลงทุนในตลาดหุ้นไทยยังมีนะครับผมแชร์กลยุทธ์เป็นว่าจากนี้ไปเนี่ยให้เน้น selective ให้มากเน้นหุ้นที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวเป็นหลัก และหลีกเลี่ยงตัวของ Index การซื้อ Index Fund ไม่ตอบโจทย์สำหรับตลาดหุ้นไทย
ทิ้งท้ายกันที่เรื่องของ LTF หน่อยครับคุณณัฐการที่จะพลิกฟื้นกองทุน LTF ขึ้นมาตรงนี้คิดว่าจะเป็นหนึ่งในตัวช่วยที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยนี่กลับมาคึกคัก
แน่นอนครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยมูลค่าการซื้อขายจาก LTF จะเข้ามาเยอะเพียงแค่ว่าอย่างนี้ครับคุณจิมการที่ออก LTF มาแบบธรรมดาเลยนะในช่วงที่ตลาดขาดความเชื่อมั่นแบบเนี้ยผมเชื่อว่าเสียของดังนั้นการออก LTF ครั้งนี้อาจจะต้องมีทริค ประกอบเข้ามานิดนึงอย่างเช่นการทำ Corporate Value Up Program เหมือนกับของเกาหลีแต่เอาตัวเนี้ยใส่เข้ามาใน LTF Corporate Value Up Program ของเกาหลีเนี่ยครับคุณจิมผมเล่านิดนึงแล้วกันคือเขาอะไปคุยกับบริษัทครับคุณจิมว่าบริษัทไหนที่มีเงินสดเยอะ แล้ว ROE ต่ำสามารถทำให้ ROE สูงขึ้นมาได้เนี่ย
อืม
ให้เข้ามาคุยมาแชร์แผนกันบริษัทไหนที่มีแผนที่ดีจะได้เข้ามาใน Index ตัวนี้
อืม
แล้วก็ Index ตัวนี้นี่แหละที่ทำให้ตัวของตลาดหุ้นเกาหลีฟื้นขึ้นมา นะครับเราก็คาดหวังว่าโอเค LTF อาจจะมีมุมนี้เข้ามาหรืออาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับคุณจิมที่ผมคิดนะอย่างเช่นอาจจะเอา AI มาผสมกับหุ้นไทยรวมกันเป็นหนึ่งกองทุนเอา AI โลกอย่างเช่น Nvidia เอา Microsoft เอา Apple มา พวกหุ้นใหญ่ๆพวกนี้รวมกัน 60% ของไทย 40% ก็ได้ นะครับผมแต่เป็นการฟอร์สให้เข้ามาซื้อหุ้นไทยบ้างตรงนี้ก็น่าจะช่วยตลาดหุ้นไทยได้บ้างครับ
โอเคงั้นก็มองว่า LTF ถือว่าช่วยได้แต่ก็ต้องมีกลยุทธ์ในการดำเนินการต่อไปนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณณัฐมากนะครับที่ให้เกียรติกับทางด้านฐานเศรษฐกิจของเรานะครับขอบคุณมากครับคุณณัฐครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ